สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะไปเรียนรู้ประโยชน์ของการอ่านหนังสือกันนะคะ ประโยชน์ของการอ่านหนังสือ 1. กระตุ้นการทำงานของสมอง นักวิจัยพบว่าสมองของคนที่ได้เรียนรู้การอ่าน จะมีรูปแบบการทำงาน และมีโครงสร้างของสมองบางส่วนแตกต่างออกไป จากคนที่ไม่รู้หนังสือ หรือเรียกว่าการอ่าน 2. พัฒนาทักษะทางภาษา นอกจากการอ่านหนังสือจะช่วยเพิ่มจำนวนคำศัพท์ในสมองของเด็กๆให้มากขึ้นแล้ว ยังเป็นผลดีต่อการใช้ภาษาในด้านอื่นๆ ทั้งในด้านการพูดและการเขียนของเด็กๆอีกด้วยนะคะ 3. เพิ่มจินตนาการ หนังสือจะพาเด็กๆเข้าสู่โลกจินตนาการ หรือการคิดเป็นภาพที่แตกต่างกันไปตามความคิดฝันของแต่ละคน จินตนาการของเด็กจึงถูกปลุกให้เป็นไปอย่างอิสระผ่านตัวหนังสือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้การอ่านหนังสือยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายความเครียด หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี และจุดประกายความคิดวิเคราะห์ และยังช่วยประสานสัมพันธ์ ระหว่างคนในครอบครัวได้อีกด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูกิ๊กมีนิทาน เรื่องไข่เจียวเด็กดีรักการอ่าน มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวรักการอ่าน น้องไข่เจียวรักการอ่าน เวลาว่างๆ น้องไข่เจียวจะอ่านหนังสือ หนังสือที่น้องไข่เจียวอ่านมีหลายประเภท ทั้งหนังสือเรียน หนังสือพิมพ์ หนังสือนิทาน หนังสือเกี่ยวกับความรู้รอบตัว หนังสือสอนภาษา และหนังสือเด็ก วันไหนที่ไปโรงเรียน ตอนพักกลางวัน หลังทานข้าว น้องไข่เจียวจะไปห้องสมุดทุกครั้ง ห้องสมุดเป็นสถานที่โปรดของน้องไข่เจียว เพราะมีหนังสือมากมายให้เลือกอ่าน จะอ่านในห้องสมุดหรือยืมกลับบ้านก็ได้ แต่มีกฎว่าต้องไม่ทำหนังสือเสียหาย ไม่หยิบฉวยเป็นของตัวเอง คุณแม่เองก็สนับสนุนให้น้องไข่เจียวอ่านหนังสือเยอะๆ บอกว่าการอ่านหนังสือเยอะๆทำให้เราเป็นคนรอบรู้ เป็นคนฉลาด สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง และเป็นการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ ช่วยในการพัฒนาตนเอง การอ่านหนังสือเยอะๆทำให้น้องไข่เจียวเก่งในเรื่องภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ความรู้รอบตัว ทำให้น้องไข่เจียวเป็นคนอ่านเร็ว รู้จักศัพท์มากมาย และเขียนสะกดตัวอักษรไม่เคยผิด นอกจากนี้ การอ่านหนังสือยังถือเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยพัฒนาเรื่องการจำ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดต่างๆ ช่วยให้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น มีทักษะในการสื่อสารที่ดีขึ้น หนังสือบางประเภทยังช่วยให้เราสามารถฝึกฝนทักษะในการคิดเชิงวิเคราะห์ได้อีกด้วย
วันนี้ครูกิ๊กก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ